อรุณสวัสดิ์เช้านี้ที่นาไหลิงหม่องเก่า เมื่อวานรถลงให้ พอได้ตากแล้วพี่น้องบัดเนี้ย เม็ดงามคักอยู่เด้ สวย เม็ดสวย เม็ดงามคัก กข กข นาแปลงนี้ประมาณ 6 ไร่กว่า ประมาณ 6 ไร่ ได้ข้าวอยู่ 4 อุ้ม 4 อุ้มกว่าก็ประมาณ อุ้มละ 800 800 ถึง 850 กิโล ก็ประมาณ 3 ตันกว่า ประมาณ 3 ตันครึ่งประมาณนี้แหละ เช้านี้ครับ ที่นาไหลิง 3 ตันครึ่งนี่ก็กินบ่หมดดอก <laughs> กินบ่หมดดอก ข้าว 3 ตันก็ได้ ปีหนึ่ง ตากข้าวครับพี่น้องบัดเนี้ย ยังเหลืออีกเต็มทุ่ง เหลืออีกเต็มทุ่ง โอ้ ดอกบักขามหล่นเด้อนี่ ดอกขาม มันไปแกงใส่ปลา <laughs> คิดพ้อแต่น้อยไปเลี้ยงงัวเนาะ ห่อแก้วไปกินกับดอกบักขาม <laughs> ส่ำนั้นก็มีความสุขของเด็กน้อย แซ่บหลาย เลี้ยงงัว เตะเข้าไปนำพี่น้อง คาดว่าจักสองแดดก็สิโอเคดอก คันแดดแฮงๆ แดดกล้าๆ เพราะว่าข้าวมันแห้งคักแล้ว <laughs> ข้าวแห้งคักแล้ว ถึกแดดจักหน่อยก็ใช้ได้แล้ว ว่ารถเพิ่นสิมีคิวให้เนาะ <laughs> ยากนำแต่รถละไผก็ได้ เกี่ยวเองบ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ย คนก็บ่มี เกี่ยวก็แดดฮ้อน จ้างคือทางลาวเนาะ มื้อละ 300 400 มื้อละ 400 เนาะ ทางเพิ่น ทางพุ้นเพิ่นดำเอา ทางเมืองลาว กับชายแดนลาว ประเทศไทย ทาง